หลายคนอาจจะคิดว่ากำแพงเพชรเป็นจังหวัดที่ไม่มีอะไรน่าสนใจ วันนี้เราจะพาไปดูกันว่าจังหวัดเล็กๆแบบกำแพงเพชรนี่แหละครับมีอะไรน่าสนใจมากกว่าที่คุณคิด และสถานที่แรกที่เราอยากให้คุณได้มาเมื่อมาถึงที่จังหวัดกำแพงเพชรก็คือวัดพระบรมธาตุนครชุมนั่นเองครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินถึงชื่อของพระกำแพงซุ้มกอซึ่งเป็นหนึ่งในพระเบญจภาคีทั้ง5นะครับพระกำแพงซุ้มกอเนี่ยจัดว่าเป็นพระที่สุดยอดและก็เป็นเอกของเมืองกำแพงเพชรเลยนะครับเป็นพระที่อมตะทั้งพุทธศิลป์แล้วก็พุทธคุณมีครบเครื่องไปหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมตตามหานิยมแคล้วคลาดตลอดจนไปถึงเรื่องของโชคลาภนะครับจนมีคำพูดติดปากกันว่ามีกูแล้วไม่จนซึ่งปัจจุบันราคาของพระกำแพงซุ้มกอที่นักเลงพระเขานิยมเล่นหากันเนี่ยก็ราคาหลากหลายล้านกันเลยนะครับซึ่งที่วัดพระบรมธาตุเมืองนครชุมแห่งนี้ก็คือต้นกำเนิดของพระกำแพงซุ้มกอนั่นเองครับ แล้วก็ยังรวมไปถึงพระคาถาชินบัญชรนะครับก็ถูกค้นพบที่นี่ด้วยเหมือนกันนะครับโดยสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีท่านได้ขึ้นมาเยี่ยมญาติที่เมืองกำแพงเพชรแล้วก็ได้ไปอ่านศิลาจารึกอักษรไทยโบราณที่วัดเสด็จฝั่งเมืองกำแพงเพชรนะครับก็เลยทราบว่ามีพระเจดีย์ซึ่งตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำปิงเนี่ยก็เลยได้ชักชวนเจ้าเมืองเนี่ยทำการรื้อพอรื้อถอนก็เลยมีการพบพระเครื่องซุ้มก่อจำนวนมากนะครับที่เราเรียกว่ากรุแตกนั่นเองนะฮะอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่ามันเป็นไฮไลท์ในการได้มาทำบุญที่นี่นะครับก็คือการที่เราเนี่ยได้บรรจุพระกำแพงซุ้มกอเอาไว้ที่ใต้ฐานพระประธานในโบสถ์นะครับซึ่งโบสถ์นี้เนี่ยจะอยู่ทางด้านขวาของพระเจดีย์นะครับข้างในเนี่ยมีพระเก่าๆเยอะมากเลยครับแล้วก็มีภาพวาดที่สวยงามมากครับต้องมาเห็นด้วยตาสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็การที่ได้ทำบุญแบบที่เราสามารถเอาพระกำแพงซุ้มกอใส่เอาไว้ที่ใต้ฐานพระประธานเนี่ยหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นเลยครับ และไม่ไกลจากวัดพระบรมธาตุนะครับก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวสูตรเด็ดที่ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับซึ่งบรรยากาศร้านที่นี่นะครับถือว่าดีมากๆเลยครับเมนูเด็ดของที่นี่นะครับก็จะมีก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกหมูหมักลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำก๋วยเตี๋ยวเรือบกพระรามลงสงรวมไปถึงยังมีโรตีปลาแล้วก็ยังมีเครื่องดื่มอย่างเช่นชามะนาวโอเลี้ยงเฉาก๊วยซึ่งเฉาก๊วยที่นี่นะครับก็คือเฉาก๊วยชากังลาวของเด็ดของที่นี่นั่นเองครับ และสถานที่ต่อมาที่เราจะพามาเที่ยวกันนะครับเรียกว่าเป็นอันซีนของจังหวัดกำแพงเพชรเลยก็ได้ครับที่นี่นะครับเขาเรียกกันว่าบ่อน้ำสีฟ้าลักษณะเนี่ยจะเป็นบ่อดินลูกรังขนาดใหญ่นะครับในบ่อเนี่ยจะมีน้ำเป็นสีฟ้าฟ้าครามแบบไล่สีสวยงามเหมือนน้ำทะเลเลยครับแต่มันน่าเสียดายมากครับเพราะว่าในตอนที่ผมมาถึงเนี่ยมันสีไม่ฟ้านะครับ ผมว่ามันสีออกจะเป็นสีเขียวๆมากกว่าลองหาข้อมูลเนี่ยก็พบว่าเมื่อคืนเนี่ยมันเกิดฝนตกหนักมากครับมันก็เลยทำให้เมื่อเรามาถึงเนี่ยจากบ่อสีฟ้าครับกลายเป็นบ่อสีเขียวทันทีน่าเปลี่ยนสีได้ซะงั้นเพราะเหตุนี้แหละครับบ่อน้ำสีฟ้านะครับพอมีคนมาเห็นเนี่ยแชร์ภาพลงโซเชียลกันนะครับสถานที่แห่งนี้ก็เลยโด่งดังขึ้นมานะครับสำหรับบ่อแห่งนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขามีการขุดดินแล้วก็เอาดินเนี่ยไปขายนะครับก็เลยกลายเป็นบ่อขนาดใหญ่ขึ้นมาแล้วบ่อเนี่ยมันไม่ใช่บ่อเดียวนะครับมันมีบ่อหลายๆบ่อติดๆกันทางเข้าเนี่ยอาจจะดูล้างนิดนึงนะครับป้ายก็ไม่ค่อยใหญ่มากต้องสังเกตดีๆแต่ว่าหาไม่ยากครับแค่คุณ search ใน Google มาว่าบ่อน้ำสีฟ้าหรือบ่อสีฟ้าก็ได้ครับปักหมุดเอาไว้แล้วก็กด Google ให้นำทางมาเลยครับรับรองถึงแน่นอนครับ สถานที่ต่อมาที่ผมอยากจะให้ทุกคนได้แวะมากันก็คือศาลพระอิศวรครับซึ่งชื่อพระอิศวรนั้นเป็นชื่อที่คนไทยเราเรียกท่านกันนะครับจริงๆท่านมีอีกชื่อหนึ่งก็คือองค์พระศิวะนั่นเองครับผมขออธิบายให้เข้าใจกันอีกสักนิดนะครับองค์พระศิวะท่านก็คือบิดาขององค์พระพิฆเนศแล้วก็มีพระชายาคือพระแม่อุมานั่นเองครับสำหรับประวัติความเป็นมาของศาลพระอิศวรแห่งนี้นะครับมีความน่าสนใจมากเลยครับตามประวัติเนี่ยเล่ากันว่าในสมัยรัชกาลที่5นะครับมีคนเยอรมันคนหนึ่งครับมาเที่ยวที่เมืองกำแพงเพชรนี่แหละแล้วเขานะครับก็ได้ลักลอบตัดเศียรองค์พระศิวะแล้วก็ได้ตัดพระหัตถ์ขององค์พระศิวะนี้ด้วยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ส่งลงเรือมายังท่าเรือในกรุงเทพนะครับเพื่อที่จะขนส่งต่อไปที่ประเทศเยอรมนีนั่นเองนะฮะพอปี 2429 นะครับรัชกาลที่ 5 ได้ทรงทราบท่านก็เลยโปรดให้มีการขอพระเศียรและก็พระหัตถ์คืนมานะครับแล้วยังมีการโปรดให้สร้างรูปจำลองเป็นการแลกเปลี่ยนกับทางเยอรมันด้วยนะครับซึ่งองค์จำลองเนี่ยก็ได้มีการจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติในกรุงเบอร์ลินนะครับแล้วก็องค์จริงเนี่ยตั้งแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติของกำแพงเพชรนั่นเองครับส่วนองค์ที่อยู่ที่ศาลพระอิศวรแห่งนี้นะครับก็คือองค์จำลองอีกองค์หนึ่งซึ่งทางรัชกาลที่ 5 ท่านทรงสร้างขึ้นมาจำลองเอาไว้ให้นั่นเองครับ
Had this conversation more than 10 times.
และไม่ไกลจากศาลพระอิศวรนะครับขับรถไม่เกิน 5 นาทีก็จะเจอวัดเทพโมลีหรือที่ชาวกำแพงเพชรเรียกกันว่าวัดหลวงพ่อโมพูดไปจะหาว่าโมนะครับความศักดิ์สิทธิ์ของท่านเนี่ยขออะไรก็ได้บนบานอะไรก็ได้สำหรับประวัติความเป็นมาของท่านนั้นท่านเป็นพระพุทธรูปปั้นโบราณศิลปะสมัยอู่ทองยุคต้นของกรุงศรีอยุธยานี่เองครับซึ่งจริงๆแล้วตอนที่มีการบูรณะปฏิสังขรณ์เกิดความชำรุดเสียหายนะครับก็เลยได้มีการสร้างองค์ใหม่ครอบองค์เดิมเอาไว้โดยผู้ที่เป็นประธานในการปั้นนะครับก็คือหลวงพ่อโง่นแห่งวัดพระพุทธบาทเขารวกที่จังหวัดพิจิตรมาเป็นประธานในการปั้นนะครับซึ่งในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีคนที่ศรัทธาเนี่ยแวะเวียนเข้ามากราบไหว้ขอพรกันอย่างไม่ขาดสายเลยครับผมก็เลยคิดว่านี่เป็นอีกวัดหนึ่งที่คนมาเที่ยวกำแพงเพชรควรจะมากราบไหว้ท่านสักครั้งหนึ่งครับ ขับรถต่อมาอีกนิดเราก็จะมาถึงที่วัดเสด็จนะครับที่นี่เป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งของจังหวัดกำแพงเพชรเพราะว่ารัชกาลที่ 5 ท่านเคยเสด็จมาที่วัดแห่งนี้รวมไปถึงสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีท่านก็เคยมาเยือนที่วัดแห่งนี้แล้วก็ได้มีการค้นพบศิลาจารึกซึ่งนำไปสู่การค้นหาเจดีย์วัดพระบรมธาตุนครชุมในภายหลังอีกด้วยครับซึ่งการค้นพบเจดีย์วัดพระบรมธาตุในครั้งนั้นก็นำไปสู่การได้เจอจารึกลานเงินซึ่งเป็นต้นแบบในการจัดสร้างพระสมเด็จในเวลาต่อมาอีกด้วยครับ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าที่วัดบางกลางเมืองกำแพงเพชรแห่งนี้มีพระพุทธรูปอยู่องค์หนึ่งอายุประมาณ 800 ปีสร้างขึ้นในสมัยเชียงแสนและยังเป็นพระที่หล่อด้วยสำริดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่เคยพบมาพระองค์นี้มีนามว่าหลวงพ่อเพชรมีผู้ที่ทำการศึกษาและมีความรู้ด้านพระพุทธรูปได้บอกว่าหลวงพ่อเพชรองค์นี้ นับเป็นอันซีนของเมืองกำแพงเพชร เพราะว่าเป็นพระพุทธรูปยุคเชียงแสนที่เก่าแก่ และยังเป็นพระเนื้อสำริดองค์ใหญ่ที่สุดองค์เดียว ที่มีความสมบูรณ์แบบที่สุด และยังเหลืออยู่ในประเทศไทยของเรา ดูจากพระพุทธลักษณะแล้ว ผู้ที่สร้างพระองค์นี้ได้ จะต้องเป็นพระมหากษัตริย์เท่านั้น และช่างที่สร้างก็จะต้องเป็นช่างหลวง จึงจะสามารถสร้างได้อย่างงดงามอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เท่าที่เห็นมาทั่วประเทศยังไม่มีพระเชียงแสนองค์ไหน สวยงาม เก่าแก่ สมบูรณ์และยังมีเนื้อสำริดองค์ใหญ่เท่ากับหลวงพ่อเพชรอีกแล้ว ตลอดการเดินทางที่ผมได้มาเที่ยวที่จังหวัดกำแพงเพชร ผมคิดว่าที่นี่คือโบสถ์ที่มีความสวยงามที่สุดในจังหวัดกำแพงเพชรเลยครับ แถมยังสร้างจากศิลาแลงทั้งหลัง และวัดแห่งนี้ก็คือ วัดหนองปลิง โบสถ์ที่นี่จะมีความโดดเด่นและแปลกตาไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับ เพราะว่าสร้างด้วยศิลาแลงจากหินธรรมชาติทั้งหลัง จนกลายมาเป็นโบสถ์ศิลาแลงแห่งเดียวในโลก พร้อมทั้งมีการแกะสลักลวดลายที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอย่างวิจิตรงดงามเลยละครับซึ่งหินศิลาแลงนี้นะครับก็เป็นความตั้งใจของหลวงพ่อศรีหนาถที่เป็นเจ้าอาวาสของวัดแห่งนี้ เพราะว่าศิลาแลงเป็นวัสดุขึ้นชื่อของจังหวัดกำแพงเพชรเหมือนกับคำขวัญของจังหวัดท่อนหนึ่งที่มีคำว่าศิลาแลงใหญ่อยู่ในนั้นด้วยนะครับด้านหน้าทางขึ้นนะครับจะมีรูปปั้นของนาคีนาคาเป็นผู้คอยปกปักรักษาโบสถ์แล้วก็ยังมีรูปปั้นของช้างทรงเครื่องและหน้าประตูทางเข้าโบสถ์ก็ประดับไปด้วยท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มีช้างยิ้มซึ่งเป็นศิลปะของจังหวัดกำแพงเพชรอีกด้วยนะครับส่วนผนังโบสถ์ด้านหลังเนี่ยมีความงดงามอย่างมากเลยครับเพราะว่าได้แกะสลักเป็นพระพุทธรูปปางเปิดโลกโดยประทับยืนอยู่เหนือดอกบัวข้างใต้ก็จะเป็นภาพของ12ราศีเปรียบเหมือนกับว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านกำลังเสด็จมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ลงมายังโลกมนุษย์นะครับซึ่งมีความเชื่อกันว่าหากใครได้มาสักการะพระพุทธรูปปางเปิดโลกนี้นะครับก็จะมีทางสว่างในชีวิตเข้ามาส่วนด้านในโบสถ์นะครับจะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธเจ้าเงินไหลมาซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้นะครับก็ได้ทำมาจากเนื้อทองคำบริสุทธิ์ขนาดหน้าตักกว้างประมาณ32นิ้วนะครับมีความเชื่อกันว่าหากใครการเงินการทองติดขัดนะครับให้เรามาไหว้ขอพระพุทธเจ้าเงินไหลมาพระองค์นี้ดูนะครับเผื่อว่าการเงินการทองที่กำลังสะดุดอยู่อาจจะไหลเข้ามาอย่างมากมายมหาศาลก็ได้ครับ สำหรับสายโชคลาภและหาเลขเด็ดต้องไม่พลาดที่จะมาที่วัดแห่งนี้เลยครับวัดศรีโยธินเพราะว่ามีคนที่โชคดีจากการถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับจำนวนมากได้นำเงินส่วนหนึ่งนะครับมาช่วยในการสร้างวัดแห่งนี้ทำให้วัดศรีโยธินแห่งนี้ครับเจริญขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลยครับเพราะที่นี่นะครับมีพระพุทธรูปอยู่องค์หนึ่งครับชื่อว่าหลวงปู่ศรีสันเพชรเดิมทีท่านชื่อหลวงพ่อศิลาแลงครับเพราะว่าท่านเป็นพระพุทธรูปศิลาแลงที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดกำแพงเพชรครับ มีหน้าตักขนาดใหญ่ประมาณ 6 เมตรเลยทีเดียวครับ องค์พระพุทธรูปนะครับก็จะเป็นปางมารวิชัยขัดสมาธิราบ และเคยมีคนที่สังเกตดูพระพักตร์ของท่านนะครับ จะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์และก็อารมณ์ของคนที่เข้ามากราบขอพรท่านเลยครับ บางครั้งเราก็จะเห็นหน้าท่านยิ้มดุหรือเมตตา หรือบางทีก็เศร้าด้วยนะครับ นับว่าเป็นสิ่งที่แปลกมากเลยครับ ซึ่งมีการสันนิษฐานกันว่าเดิมทีหลวงปู่ศรีสันเพชรท่านน่าจะเคยประดิษฐานอยู่ที่วัดพระแก้ว ซึ่งอยู่ในเขตเมืองเก่ากำแพงเพชรนั่นเองครับพอต่อมาเกิดศึกสงครามก็เลยมีการอัญเชิญย้ายท่านไปซ่อนเอาไว้ แล้วก็มีการหายสาบสูญครับ จนวันหนึ่งเนี่ยมีผู้ได้ฝันแปลกประหลาดนะครับนำไปสู่การขุดค้นพบองค์หลวงปู่ศรีสันเพชรนี้ขึ้นมานะครับ และก็เลยมีการอัญเชิญท่านมาอยู่ที่วัดศรีโยธินแห่งนี้นั่นเองครับ และที่นี่ก็คือวัดเก่าแก่ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นวัดอุทยานการศึกษาและก็เป็นวัดพัฒนาตัวอย่าง แถมยังเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดกำแพงเพชร วัดแห่งนี้ก็คือ วัดนาควัชระโสพล หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดช้างนั่นเองครับ ชื่อนาควัชระโสพลนั้นมีน้อยคนนักที่จะเข้าใจคำว่านาคนั้นหมายถึงช้าง วัชระหมายถึงเพชรหรือสายฟ้าอาวุธแห่งพระอินทร์ ส่วนโสพลหมายถึงความงาม ถ้าแปลตามตัวนั้นก็จะรวมหมายความว่าวัดที่มีช้างที่งดงามราวดั่งเพชร ซึ่งคนทั่วไปมักจะไปชมช้างกันที่วัดช้างรอบ โดยลืมไปว่าช้างที่วัดช้างนั้นก็มีความงดงามยิ่งนัก เจดีย์เก่าแก่ที่เป็นเจดีย์ประธานนั้นจะมีลักษณะเป็นเจดีย์ทรงระฆังแบบสุโขทัย ด้านล่างจะประดับไปด้วยช้างปูนปั้นโผล่มาแค่ครึ่งตัวจำนวน 18 เชือก ซึ่งรูปแบบเจดีย์ทรงระฆังฐานแปดเหลี่ยมนี้ก็จะเป็นที่พบได้อย่างทั่วไปในเขตเมืองกำแพงเพชรครับ ซึ่งวัดช้างก็นับว่าเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างมาประมาณ 700 ปีเศษแล้วนะครับ และในปัจจุบันนี้นะครับ วัดนาควัชระโสพลก็ยังเป็นศูนย์กลางของการศึกษาพระปริยัติธรรมด้วยนะครับ และถ้าหากใครสนใจทางด้านการเรียนสมาธิ ที่นี่ก็ยังมีการสอนหลักสูตรทางด้านสมาธิด้วยครับ หลังจากไหว้พระทำบุญกันเรียบร้อยแล้ว ผมคิดว่าถ้าจะให้ครบก็ต้องมีการไถ่ชีวิตสัตว์กันหน่อยนะครับ ที่นี่เลยครับ บริเวณถนนเลียบแม่น้ำปิงนะครับ แถวๆสะพานข้ามแม่น้ำปิง จะมีร้านที่เขานำปลานานาชนิดมาให้พวกเราได้ปล่อยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้าครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ